สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่เจ็ดมิถุนายนปีหกเจ็ดนะครับในคลิปนี้ก็จะพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อที่มีมาแต่โบราณนะแล้วความเชื่อนั้นอาจจะมีทั้งส่วนที่ถูกต้องและอาจจะมีความคลาดเคลื่อนวันนี้ก็จะลองพูดคุยให้ฟังกันนะครับถือว่าเป็นคลิปที่ผ่อนคลายนะครับฟังไปเพลินๆนะฮะ เริ่มต้นนะครับก็เดี๋ยวมาไล่ดูนะผมก็ลองไปค้นนะครับใน Google นะปรากฏว่าก็จะมีเว็บไซต์นะครับเว็บหนึ่งซึ่งก็จะรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อผิดๆ เกี่ยวกับอาวุธปืนที่หลายๆคนเข้าใจผิดกันมาตลอด นะ อาจจะมีทั้งถูกแล้วก็คลาดเคลื่อนอ่ะเรามาฟังดูนะครับข้อแรกสุดนะครับเขาบอกว่า ปืนจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมยิงรางรถไฟทะลุอันนี้คือข้อแรกนะครับ สามห้าเจ็ดแมกนัมก็ตัวปืนประมาณนี้ ปืนปลอดภัยนะครับลำกล้องมาตรฐานเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะครับอาจจะสั้นกว่าหรือว่ายาวกว่าได้แต่ว่ามาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วกระสุนที่ใช้นะครับก็จะเป็น จำพวกนี้ นะครับลูกสามห้าเจ็ดแมกนัมความรุนแรงเนี่ยถือว่าดีทีเดียวแรงปะทะก็ดีนะครับแต่ถามว่าจะถึงขั้น ยิงรางรถไฟทะลุหรือไม่โอ้โหผมว่า ไม่น่าจะทะลุนะครับแล้วก็มีหลายท่านเนี่ยได้ลองทดสอบแล้วนะครับว่าสามห้าเจ็ดแมกนัมก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายนะครับในเรื่องของรางรถไฟได้อันนี้คือลบล้างความเชื่อนะครับข้อที่หนึ่งไม่จริงนะครับไม่จริง ต่อไปนะครับข้อที่สอง เรื่อยๆนะครับฟังไปเพลินๆนะข้อที่สองนะครับเขาบอกว่า สิบเอ็ด มม นะครับหรือว่าจุดสี่ห้า เอ ซี พี หรือแม้แต่สามห้าเจ็ดแมกนัมเนี่ยเป็นอาวุธสงครามประชาชนครอบครองไม่ได้ อันนี้ได้ยินบ่อย นะครับหลายที่ก็จะใช้ข้ออ้างนะครับอันเนี้ยไม่อนุญาตให้กับประชาชนทั่วไปลองมาดูในบางแง่มุมนะว่ามันจริงอย่างไรนะครับ ไอ้เจ้าตัวจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะหรือว่าปืน พวกเนี้ยโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ปลดแมกกาซีน ตรวจสอบนะครับปืนปลอดภัยนะไม่มีลูกนะครับปืนแบบนี้ก็เริ่มต้นนะครับเรียกว่าโด่งดังมากในช่วงของสมัยสงครามโลกนะครับก็จริงนะครับโมเดลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งผลิตนะครับในช่วงของปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็ใช้กันเรื่อยมาใช้กันเรื่อยมานะครับเพราะนั้นก็จะพูดได้ว่าปืนโมเดลเนี่ยก็จะเห็นนะครับในเรื่องของการใช้เกี่ยวกับสงคราม นะเขาก็เลยนะครับมีความเชื่อติดกันมาว่าไอ้เจ้าปืนแบบเนี้ยรูปร่างแบบเนี้ยมันคือปืนสงคราม อันเนี้ยก็ก็มีส่วนถูกนะครับไม่ใช่ว่าจะผิดซะทีเดียวมันมีส่วนถูกในส่วนของอำนาจกระสุนนะจุดสี่ห้า เอ ซี พี ลูกโตๆแบบนี้หรือ นะคนไทยเนี่ยเรียกว่า สิบเอ็ด มอมอนะครับแบบนี้เขาบอกว่าถ้าจ่อยิงนะในระยะประชิด พวกซามูไรนะครับหรือว่า นักรบมอโรต่างๆที่โดนไอ้เจ้าตัวปืนจุดสี่ห้าเนี่ยยิงเนี่ยจะกระเด็นถอยหลังไปเป็นเมตรเลย นะอันนี้ก็อาจจะเวอร์ไปนิดนึงต้องขออนุญาตนะครับว่ามันไม่จริงขนาดนั้นนะแรงปะทะมีแล้วก็ดีมากหยุดยั้งดีมากแต่ว่าไม่ถึงกับทำให้คนเนี่ยกระเด็นการกระเด็นในหนังนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนจุดสี่ห้าปืนเก้ามมนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะเกิดจากนะผมคิดว่าส่วนหนึ่งนะครับมาจากแรงปะทะของหัวกระสุนแบบนี้ แต่มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องของการทรงตัวของคนนะครับ สมมติว่าผมเนี่ยยืนอยู่โดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะแล้วโดนอะไรมากระทบกระแทกนะครับไม่ต้องเป็นกระสุนหรอกนะแค่นิ้วนะครับนิ้วเนี่ยจิ้มนะครับมาที่ตัวปึ้งผมก็ล้มแล้วนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระสุนแบบนี้นะครับแล้วสรุปว่าประชาชนครอบครองได้หรือไม่นะผมก็เป็นประชาชนเป็นคุณครูนะครับผมก็สามารถที่จะครอบครองปืนขนาดนี้ได้ นะแต่ว่าเหตุผลเนี่ยอาจจะเลี่ยงนะครับไปที่เพื่อการกีฬา จริงๆเนี่ยมันก็ได้นะครับในเชิงของการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินอันนี้ก็สามารถใช้ได้ไม่มีกฎเกณฑ์แน่นอนตายตัว นะครับสรุปก็คือประชาชนครอบครองได้แล้วมันก็ไม่ใช่อาวุธสงครามแต่ว่ามันเห็นชินตาในช่วงของสงครามนั่นเองนะแค่นั้นนะครับอาพาน ในส่วนของจุดสี่ห้า นะสามห้าเจ็ดก็คล้ายๆกันเหตุผลคล้ายๆกันนะครับต่อไปข้อที่สามครับเขาบอกว่า ปืนยิงต้นกล้วยไม่ทะลุเพราะต้นกล้วยเย็นอันนี้ฟังแล้วก็งงนะ ต้นกล้วยถ้าเผื่อว่าถูกเจาะด้วยอาวุธปืนนะครับสักกระบอกหนึ่งนี่คือปืนก๊อกสิบเก้าถ้าเผื่อว่าใช้กระสุนขนาดนี้ยิงเข้าไปที่ต้นกล้วยนะหรือแม้จะไม่ใช่กระสุนเก้ามมนะครับเป็นกระสุนที่แรงดันเนี่ยต่ำกว่าอาจจะเป็นจุดสองสองนะครับหรืออาจจะเป็นจุดสามแปด นะรับประกันว่า สี่ห้า ต้นก็เอาไม่อยู่นะครับต้นกล้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นทะลุแน่นอน นะเหตุผลที่ว่ามันเย็นเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะครับยิงแล้วจะไม่ทะลุ นะหรือเขาอาจจะมองว่าไอ้เจ้าหัวกระสุนนะครับที่มันถูก ยิงออกไปเนี่ยมันร้อน นะมันร้อนมากนะครับอาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้มันร้อนเสร็จปุ๊บพอเจอนะครับความเย็นของต้นกล้วยเนี่ยมันก็ทำให้อานุภาพต่างๆเนี่ยลดลงแล้วก็หยุดนะอันนี้เป็นความเชื่อที่ผมรู้สึกว่ามัน มันค่อนข้างที่จะแปลกนะฮะในข้อที่สามนะครับอ่ะต่อไปครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าปืนก๊อกเป็นอาวุธร้ายแรงห้ามประชาชนมีนะข้อสี่นะครับมันจะไปเชื่อมโยงกับข้อที่เจ็ดด้วย ข้อที่เจ็ดเนี่ยบอกว่าปืนก๊อกเนี่ยผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ตรวจไม่พบ นะมาคุยนะครับเรื่องของปืนก๊อกกัน นี่ จากกระบอกนี้นะครับปืนก๊อกสิบเก้านะเป็นปืนแห่งศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ปืนปลอดภัยนะปลดแมกกาซีนนะครับเคลียร์ลูกในรังเพลิงเรียบร้อย นะฮะ เวลาจับถือเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่เบา นะเบาแตกต่างนะครับกับปืนเหล็กล้วน ในมิติเดียวกันนะครับปืนก๊อกเนี่ยจะเบากว่าด้วยโครงสร้าง นะที่ข้างล่างนี้ทำมาจากโพลิเมอร์ ทำมาจากโพลิเมอร์นะครับส่วนสไลด์เนี่ยเป็นเหล็ก นะเขาก็บอกว่า ถ้าเผื่อนะเอาเข้าเครื่องเอ็กซเรย์นะครับต่างๆเนี่ยมันจะผ่านไปได้ความเข้าใจนี้ลองมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมจึงมีความเชื่อเช่นนั้นปืนก๊อกเนี่ยตอนเข้ามาใหม่ๆเขาบอกว่ามันคือปืนของเล่นมันคือปืนพลาสติกเขาพูดในภาพรวมเลยว่าทั้งหมดเนี่ยคือพลาสติกจริงๆนะทุกอย่างเนี่ยทำมาจากพลาสติกเราก็สามารถที่จะผ่านเครื่องสแกนโลหะได้ คิดอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพลาสติกหรือว่าโพลิเมอร์เนี่ยมีเพียงแค่โครงนะครับของตัวปืนแค่นั้นนะครับ หรือแม้แต่ นะจะถอดนะครับไอ้เจ้าตัวปืนก๊อก ออกไป นะแล้วก็เอาเฉพาะตัวโครงนี้ไปผ่านเครื่องสแกนมันก็ร้องก็เตือนก็ดัง นะเพราะว่ามันมีตัวชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กอยู่เยอะแยะมากมายนะครับอยู่ในโครงนี้แต่ความเชื่อเนี่ยมาจากว่าไอเนี้ยคือพลาสติกทั้งดุ้นนะทั้งหมดเนี่ยทั้งดุ้นเลย ก็เลยเชื่อแบบนั้นนะครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างเออก็แปลกดีนะครับแปลกดีอ่ะต่อไปนะครับ ข้อต่อมา สรุปแล้วก็คือเป็นปืนปกตินั่นแหละนะแค่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีในการทำปืนนะครับ ต่อมานะครับข้อที่ห้านะย้อนไปข้อที่ห้านะครับกระสุนหัวระเบิดนะหัวระเบิดคืออะไร อันนี้ก็ เป็นคำพูดติดปากกันนะครับ Jacket Hollow Point นะครับแบบนี้ นะหัวแบบนี้นะครับเขาก็คิดว่าเวลายิงไปเนี่ยกระทบกับเป้าหมายที่เป็นเนื้อมนุษย์นะครับหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มีของเหลวอยู่ภายในมันจะทำให้หัวกระสุนเนี่ยเกิดการระเบิดออกมานะแตกออกมานะครับเป็นวงกว้างนะรูเข้าเนี่ยแค่นิ้วก้อยแต่ออกเท่ากำปั้น เขาพูดอย่างนั้นนะครับถามว่ามันผิดไหม มันก็ไม่ผิด นะเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับจากการทดสอบยิงเข้าไปที่แท่งเจลาตินหรือว่ายิงเข้าไปที่ก้อนดินเหนียวเป็นอย่างนั้นเลยนะครับหัวรูนะแต่ว่ามันไม่มีวัตถุระเบิดอยู่ข้างในหัวกระสุนนี้แต่อย่างใดนะ การระเบิดออกมาเนี่ยมันเกิดจากการขยาย ขยายตัวของหน้าตัดนะครับของหัวกระสุนปกติถ้าเป็นตัว เอฟ เอ็ม เจ รูปร่างนะครับหรือว่าเชฟของหัวกระสุนเนี่ย เข้าไปยังไงก็ออกไปอย่างนั้นหรืออาจจะเปลี่ยนรูปร่างนิดหน่อยนะต่างกับตัว Jacket Hollow Point นะครับแบบนี้ พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีพวกของเหลวเนี่ยเข้าไปแทนที่นะครับตรงรูต่างๆทำให้เกิดการบานขยายตัวนะขึ้นมานะครับไอการบานขยายตัวเนี่ยมันก็จะไปทำให้โพรงบาดแผลเนี่ยเปิดกว้างขึ้น นะเป็นเช่นนั้นไม่ใช่การระเบิดแต่ว่ามันบานออกคล้ายๆกับว่าเป็นการระเบิดนะครับอันนี้คือข้อที่ห้า ต่อไปนะครับข้อที่หก นะครับบอกว่าเอากระสุนหัวทองแดงยิงไล่คราบตะกั่ว อันนี้ผมเคยได้มานานมากนะครับแล้วก็เคยนะครับเคยพลาดนะใช้คำว่าเคยพลาดนะครับทำอย่างนั้น คือยิงลูกตัว lead round nose นะครับแบบเนี้ย กับปืนก๊อกสิบเก้านะครับยิงยิงยิงไปนะครับจำนวนเนี่ยหลายหลาย magazine นะมากๆนะครับแล้วก็ใช้ไอ้เจ้าตัวลูก เอฟ เอ็ม เจ นะครับแบบเนี้ย ยิงปิดท้ายบอกว่าจะได้ล้างง่ายๆที่บอกว่าล้างง่ายๆเนี่ยก็เป็นความคิดนะครับว่า Jacket Hollow Point เนี่ยมันจะไปไปจับนะครับตะกั่วเนี่ยแล้วก็ไล่ออกมาตามเกลียวลำกล้องออกไปหมดเลยแบบสะอาดมากนะ พอไปส่องดูจริงๆเฮ้ยเห็นนะว่ามันสะอาดจริงๆนะครับเป็นความเชื่อแบบนั้นนะจากนั้นเนี่ยก็ไปถามนะครับในสนามตอนนั้นเนี่ยผมไปยิงที่จังหวัดนครปฐมนะครับที่ค่ายทองทีคายุนะก็ไปพูดคุยในประเด็นนี้กับในสนาม ในสนามท่านก็เกาหัวนะเกาหัวยิกๆเลยบอกว่าโอ้โห ผิดนะครับเป็นความเชื่อที่ไม่ควรไปทำโดยเด็ดขาดเขาก็ถอดตัวลำกล้องนะครับปืนกล้องผมเนี่ยจากนั้นเนี่ยใช้ตัวเหมือนกับเป็นตัวเกี่ยว นะเป็นซีกลวดเล็กๆนะครับแล้วก็ ส่องเอาไฟส่องดูนะครับแล้วก็ขูดตามเกลียวลำกล้อง นะขูดออกมาแป๊บเดียวโอ้โห เป็นชิ้นตะกั่วเนี่ยหลุดมาเป็นอ่าเป็นดุ้นๆเลยนะครับอย่างนั้นจริงๆแสดงว่าที่เห็นเนี่ยว่ามันเรียบมันสะอาดเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าไอ้เจ้าตัว Jacket Hollow Point มันไปเบียดนะครับไอ้ตะกั่วเนี่ยที่มันติดอยู่ตามคาบตามร่องนะครับมันไปเบียดให้ยิ่งแน่นขึ้น จากที่ว่ามันจะหลุดง่ายๆกลับกลายเป็นว่ามันไปทำให้ตะกั่วเนี่ยฝังแน่นไปที่เกลียวของลำกล้องมากกว่าเดิมอีกนะเพราะนั้นอย่าไปทำนะครับในเรื่องของการใช้ลูกหัวทองแดงยิงไล่คราบตะกั่วไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ confirm จากตัวเองเห็นด้วยตัวเองนะเมื่อก่อนก็เชื่อแบบนั้นนะครับอาผ่านไป ต่อไปนะครับต่อไป ห้ามใส่กระสุนในช่องโม่ที่ตรงกับจานท้ายนะครับของเข็มแทงชนวนหมายความว่างี้ ความเชื่อเนี่ยผมก็เคยทำ เคยผ่านมาหมดแล้วนะครับ ปกตินะครับเราก็จะบรรจุ ลูกเนี่ยเต็ม magazine เลยหรือว่าเต็มโม่นะครับเข้าไปนะประมาณนี้แต่ทีนี้นะครับความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเผื่อว่ามันมีนะครับบางนัดที่ตรงกับตัวเข็มแทงชนวนนะครับจานท้ายเนี่ยถ้าเผื่อว่าปืนเนี่ยเกิดการตกกระแทกตึ้ง นะนัดนั้นเนี่ยอาจจะลั่นออกไปได้ นะครับเป็นความเชื่อนะครับเช่นนั้น ซึ่งถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดซะทีเดียวนะครับไม่ผิดเพราะว่าปืนบางรุ่นนะครับอาจจะเป็นปืนที่ที่คนไทยเนี่ยสร้างขึ้นมานะไม่มีเรื่องของ safety นะครับเรื่องของการป้องกันนะครับนกเนี่ยมันโผล่ ไปชนจานท้ายไม่มีไม่มี safety ตรงนั้นนะครับเพียงแค่เอานิ้วเนี่ยผลัก ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับไอ้เจ้าตัวนกสับเนี่ยมันก็ไปถึงจานท้ายนะเป็นเช่นนั้นนะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับปืนสมัยใหม่ๆแบบนี้มี safety นะครับการที่นกเนี่ยมันจะเดินมาที่ตรงจานท้ายได้จะต้องมีการง้างนกแล้วก็เหนี่ยวไกเท่านั้นนะครับดูนะ กดยังไงก็ไม่มานะครับไม่ว่าจะเป็นปืนค่ายไหนจะมีระบบนี้ทั้งหมดนะครับมันจะมาต่อเมื่อเราทำการง้างนกแล้วก็ยิงตึ้งนะครับ แบบนี้ถ้ามองลึกเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าตัวเข็มชันชนวนเนี่ยมันโผล่นะปึ๊บนะครับเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นถามว่าผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่นะครับแต่ว่าเราจะไปเสียกระสุนนัดหนึ่งเนี่ยทำไมถ้าเผื่อว่าปืนเนี่ยมันมีระบบ safety ที่ดีพอ นะครับเพราะนั้นก็ลองตัดสินใจนะครับเลือกดูแล้วกันว่าจะบรรจุแบบเว้นเอาไว้หนึ่งนัดหรือว่าจะบรรจุเต็มโม่ก็แล้วแต่นะครับไม่มีผิดไม่มีถูก นะเป็นความสบายใจ ทิ้งท้ายนะครับก่อนจะจบคลิปนี้ในเรื่องของความเชื่อผิดๆนะเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนที่ผมเห็นอยู่นะครับในหน้าเว็บเนี่ยมีอยู่จำนวนสี่สิบข้อเยอะมากนะถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเผื่อว่าไล่ทั้งหมดเนี่ยอาจจะยาวจนเกินไปนะก็เดี๋ยวพักเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแทรกนะครับในบางช่วงจังหวะที่เหมาะสมในอีกทีหนึ่งนะครับเป็นการคลายเครียด เป็นคลิปผ่อนคลายนะครับในการชมนะ โอเคนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับทิ้งท้ายนิดนึง ก่อนจะไปนะครับผมก็เปิดดูนะครับอีกอันหนึ่งน่าสนใจ ก็คือยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นข้อสิบสองนะสิบเอ็ดกับสิบสองเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันเขาบอกว่าการยิงปืนขึ้นฟ้ากระสุนเนี่ยมันจะหายไปในอากาศ เนื่องจากการเสียดสีกับอากาศแล้วก็จะไม่ตกลงมาหรือทะลุนะครับไปที่บนอวกาศเลยแล้วก็ลอยอยู่ในอวกาศเป็นแบบนั้น ข้อนี้ผิดนะครับจะไม่มีความคลาดเคลื่อนใดๆมาหักล้างว่ามันถูกต้องมันผิดเต็มๆเลยในเรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้า นะครับยังไงเนี่ยมันจะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยดึง ลงมาแน่นอนนะครับขึ้นไปได้เนี่ยราวๆสัก สองถึงสาม ไม่เกินสามกิโลเมตรนะเต็มที่เนี่ยก็สามกว่าๆถ้าเผื่อว่าความเร็วต้นเนี่ยมันแรงจริงๆนะครับตามหลัก projectile แล้วก็คิดตัว drag force นะครับแรงต้านอากาศด้วยขึ้นไปก็ประมาณสักสองกิโลโดยประมาณนะครับแต่กว่าจะหลุดพ้นออกนอกโลกเนี่ยโอ้โหมันไกลกว่านั้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะหลุดออกนอกนะนอกโลกเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วในเรื่องของการเสียดสีกับอากาศแน่นอนนะครับว่าวัตถุทุกอย่างเนี่ยเมื่อมันผ่านนะครับอากาศเนี่ยด้วยความเร็วมากๆมันจะเกิดการเสียดสี นะฮะอาจจะไปเข้าใจนะครับเห็นถึงอุกกาบาตหรือว่าเป็นพวกสะเก็ดนะดาวตกผีพุ่งใต้นะครับอาจจะคิดแบบนั้นนะความเชื่อตรงนี้แต่ว่าไอ้เจ้าตัวหัวกระสุนปืนนะครับโอ้โห มันไม่ใช่เล็กๆแล้วก็ความแข็งมันมากความเร็วก็ถ้าเทียบนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยความเร็วนิดเดียวเองไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการเสียดสีแล้วก็ลุกไหม้แล้วก็หมดไปทำไม่ได้แน่นอนนะครับทำไม่ได้เพราะนั้นก็อย่ายิงปืนขึ้นฟ้า ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ